สวัสดีคุณผู้ชมนะครับนี่อยู่ในเกม GTA Library Story City Story ภาคไหนไม่รู้อะผมก็ไม่รู้นะ ก็ มันก็จะมีการอัปเดตครับคือภาพสวยขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ ภาพสวยขึ้นวันนี้นะครับผมนั่นก็คือ นี่ครับมันมันมีภารกิจที่ทำอะไรตรงผมจะยังไม่รู้ว่ามัน เล่นไงนะครับ ภาคสวยของภาคแซนแซนป่ะครับเนี่ย อุ้ย นี่ผมก็ไม่เคย อืม นี่ครับให้ให้คุณขับรถไปตรงที่คุณอยากจะไปนะครับ นี่ นี่ไปข้างหน้า อุ้ย นี่ รถค่อนข้างบอบบางครับ เลี้ยว เลี้ยวไปดิครับ ไม่รู้มันต้องไปทางไหนนะครับคุณผู้ชมนะ แล้วดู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 สภาพรถดู คือว่ามันไปทางไหนนะครับเพราะว่าขับรถวนตรงนี้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ไปไปหยุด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  ทางนี้เปล่า เห็นตั้งนานแล้วเราเราเข้าไปหน่อย อุ้ย นี่ ได้ภารกิจแล้วนะครับผม ก็ภารกิจในวันนี้นะครับผม เดินมาทางนี้นะครับคุณผู้ชมนะ ก็เข้าเข้าไปในบ้านหลังนี้นะครับผม ก็ มาเก็บตรงนี้นะครับ อืม ใช่ไหมภาคส่วนภาคสี่ภาคสามไม่แน่ใจนะน่าจะภาคสามนะหรือภาคสี่ไม่แน่ใจนะครับ ผมว่าภาค อ่าให้ให้คุณผู้ชมเก็บอันนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ เดี๋ยวนี้ก็คุณ มันมีภารกิจให้ทำอีกไหม นี่ต้องต้องมาทางนี้ใช่ไหม ให้ใส่ชุดสูทเพื่ออะไร ผมก็ไม่รู้นะครับ มันดูทำไมมุมมองมันดูแปลกๆออกออกมานะครับ ออกมา เจอรถคันใหม่นะครับ ไหนเรารถคันใหม่ รถล่องหนกันเหรอครับนี่ มันมันคือรถล่องหนครับคุณผู้ชม เอา มันก็ไม่เชิงว่ารถรถล่องหนหรอกนะ เลี้ยวมาในอย่างนี้นะครับ เพราะนี้น่าจะเป็นภาคเสริมของภาคแซมมั้งนะครับ เพราะว่ามัน ระบบอะไรต่างๆมันดูเหมือนภาคแซมนะครับ เนี่ย เนี่ย ต้องไปจุดเหลืองๆนั่นเองนะครับผม ก็ต้องไปจุดเหลืองๆนะครับคุณผู้ชมอ่า ต้องไปข้างหน้านะครับคุณคุณผู้ชม ไปจุดเหลืองๆนั่นเองนะครับผม ปุ๊บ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  ปุ๊บจุดเหลืองๆไปเลยนะครับผม จุดเหลืองๆนะครับผม ก็ปุ๊บชนไปเลยชนไปเลย เออชนต้องเลี้ยวไปข้างหน้าไปทางนู้นปุ๊บชนไปเลย ชนไปเลยชนไปเลย อุ้ย รถจะระเบิดลงลงลง ลงรถจะระเบิด mission fail ต้องเอาใหม่กันเลยเหรอครับนี่งงมากๆกันเลยเหรอครับนี่ ต้องเอาใหม่เลยเหรอ ให้แบบภารกิจนี้เลยเหรอ จากอีกอย่างที่บอกครับมันเป็นเกมที่ไม่ดีนะครับ รู้สึกว่าอย่าบอกเลยว่าต้องเริ่มใหม่ เริ่มใหม่จริงด้วยหรือเปล่า มาเริ่มใหม่เลยกันเลยเหรอครับนี่ ไม่น่าทำภารกิจให้มันพลาดเลยนะครับ นี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อุ้ย มันต้องเข้าไปเข้าไปเข้าไปทางนี้อ่ะ เอาไงดี ทางนี้ได้ใช่ปะ เฮ้ยนายมาขวางทางทางทางเข้าฉันทำไมอ่ะ ฮะ นี่ทางนี้ นี่ขนาดของอัดเนี่ยยังยังลื่นๆเลยนะครับผม save มา มา save มา save โอเค มาตรงนี้ เข้าไปเลย นี่ก็นี่คือบ้านของมันใช่ปะ ตัวละครนี้มันชื่อว่าอะไรอ่ะ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ตัวละครนี้มันชื่อว่าอะไรนั่นเองนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมมาบอกครับว่าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับเพราะผมก็จำไม่ได้ ผมเคยดูแหละ ผมเคยดูช่องนึงมาแหละ แต่ผมก็จำไม่ได้มันชื่อว่าอะไรนั่นเองนะครับผม ก็ Liberty City Story นะครับ เกมนี้สามารถโหลดได้ใน Happy Mod นะครับ ก็จะก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะ ก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ที่มากิกเกือบสองกิกมันก็จะไม่เห็นนะครับใครจำผิดต้องขออภัยนะครับ ก็อยู่เซ็กต่ำก็อาจจะเล่นได้นิดนึงนะ ก็พอลื่นได้นะ แต่อยู่สเปคเทพก็ยังไงก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเนี่ย เครื่องอยู่สเปคเทพ ยังเทพนิดหน่อยเนี่ยก็ยังเล่นได้เลยนะครับผม อันนี้ก็ ถ้าเดินเหมือน จี ที เอ แซนเลยอะดูดู น่าจะใช่นะ อ่า ลองลองเราดูนะครับผม
Now take me to my place.
นี่ โอ้ปิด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 เสียงปิดเสียง เดี๋ยวเดี๋ยวช่องโดนลิขสิทธิ์นะครับ อุ้ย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 ขับรถชนชนไป อู้ ไม่ต้องขับรถได้ไกลๆนะครับหมวกตรงนี้แหละครับ อย่าให้มันชนอะไรเยอะ โอเคป่ะ อย่าให้มันชนอะไรเยอะ ถ้าชนอะไรเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเริ่มเกมใหม่ตั้งแต่ตรงนู้นอ่ะ คือถ้าเริ่มเกมใหม่มันก็ได้ มันถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะ แต่ผมขี้เกียจเล่นเข้าใจป่ะ เข้าใจคำว่าคุณขี้เกียจหน่อยเซ่ นี่ครับ ตรงตรงไปข้างหน้านะครับผม แอบแอบเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผม อย่าให้รถระเบิด พยายามอย่าให้รถระเบิดนะครับ นี่นี่คือนี่นี่แค่ mission แรกนะเนี่ยยังยากลำบากมากขนาดนี้เลยอะ มี mission ต่อต่อต่อไปมันจะเป็นยังไงเนาะ เนี่ยนี่แค่ mission แรกนะเนี่ยยังยังยากยากยากลำบากมากขนาดนี้เลย อันนี้ผมพูดตามตรงอ่ะ โอ้ย เกือบระเบิดแล้วเมื่อกี้ เพราะโชคดีที่มันรอดมาได้นะครับรถ รถของชื่อว่าอะไรอะผมก็จำไม่ได้นะถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับไม่ต้องคอมเมนต์หรอกก็ได้นะเดี๋ยวผมจะไปหาไปหาข้อมูลมานะครับแล้วผมก็จะมาบอกนะครับว่ามันชื่อว่าอะไรนั่นเองนะครับผม รู้สึกว่าพูดผมพูดมากนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าอ่าอ่า mission fail แน่นอน เอาละครับก็ เริ่มใหม่แน่นอน ผมไปลบเกมนี้ผมจะแค่กินแค่คลิปเดียวแล้วกันนะครับผม ก็ตอนนี้สวัสดีครับผม